ทำนี้ นี่แล้วก็ฉีดอย่าฉีดมือฉีดอะไรเปลืองฉีดรถนี้มือก็ฉีดในแอร์ มาเช็ครถอย่างนี้หัวหน้าให้แกปรับ ให้แกปรับก่อนปรับให้แกกันเลยหัวหน้ายังไม่ได้ปรับให้แกเลยปรับหัวให้แกก่อนอันนี้โอเคแล้ว อันนี้หัวหน้าอันนี้ปรับ
ขอบคุณมากมากเลยครับ
ต้องขอบคุณหัวหน้าพลัดเนี่ยไม่ได้เลยเรื่อง ผมครับ นี่ให้ เนี่ย ชิดก็มาชิดถ่ายรูปที่บายโม ได้พี่ถ่ายเป็นวิดีโอเก็บไว้หน่อย
ถ่าย
ถ่ายวิดีโอตอนรถออกอะพี่ไปเลย
ถ่ายอยู่พี่
น่ะไม่
ของอาคารนี้
พ่นเข้าไปเฉยๆยังไม่ได้
ไม่ได้เข้าใช่
ครับ
ครับ
ได้หมดแล้วพี่
ได้หมดเลย
ตรงนั้นด้วยก็ได้
เอมีตรงไหนที่บอกให้เด็กมันไป
พ่นทุกที่เลยก็ได้ครับ
วีโอสัก10 วิเนี่ยให้พี่เขาพูดนี้พี่พรัตน์พูดนี้10 วิก็ได้นะ1 2 3พี่พรัตน์พูดนี้ พี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณทางทีมงานของคุณเคเยาวราชและทีมงานที่มาช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรือนจำกลางระยองก็ ทุกคนก็ภูมิใจมากนะครับก็อยากให้ทำความดีอย่างนี้ต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ